ก็กราบสวัสดีนะครับทุกคน วันนี้เราจะมาเล่น Five Nights at Funkin' อีกแล้วนะครับ แต่ไม่ใช่ map เดิมนะ หน้าปกมันจะเป็นคนแม็กอะไรนี่แหละ แม็กอะไรนี่แหละ มันเป็นหน้าลิงอ่ะ เนี่ย ผมจะมาเล่นแบบนี้นะ แต่เป็น Five Nights at Funkin' อ่ะ อันนี้ คลิปถ้ามันสั้นผมก็จะลงอยู่ดีนะ ไม่ใช่ คลิปถ้ามันสั้นผมก็ยังลงอยู่ดีนะทุกคน แบบนี้เลย ทุกคนครับ ผมขอเปลี่ยนใจได้ไหม มาเล่นแบบนี้ มาเล่นกัน โอเค มาแล้วทุกคน ก็อย่าลืมนะครับทุกคน ถ้าทุกคนคิดว่าฝั่งนี้ไหนดีกว่ากัน ก็ให้พิมพ์มาเลยนะ ใต้คอมเมนต์น่ะ ผมขอเลือกสีแดงละกัน เพราะผมชอบสีแดง รหัสผมอาจจะไม่ใช่เบคอนนะ ดูแล้วไม่ใช่เบคอนหรอก เฮ้ย โอเค อ่ะ มาเริ่มเลย แกบังอาจยิงฉัน จ้า ไม่นะ อย่านะ อย่านะพี่ <laughs> เอ้า ทำไมชื่อมันเป็นสีน้ำเงินนะ ไม่เป็นไรหรอก อ้า คนนี้มันฆ่าฉัน ระดับโหดเลยนะนั่นน่ะ เขาชอบเล่นในสายดาบเหรอ แต่ผมชอบเล่นในสายปืน ตายแน่ ไอ้บอ มานี่เดี๋ยวนี้ ไม่ โอ้ไม่นะ โอเค อ๋อ ผมลืมไปที่ผมบอกว่าชื่อมันเป็นสีน้ำเงิน เพราะว่าเลยมันไม่ได้อยู่ฝั่งเดียวกับผม แต่ทำไมตัวมันเป็นสีแดง มาช่วยกันขุดเร็วเพื่อน อ๋อ โอ้ ทางลับ โอ้ ไม่ลับแล้ว มันขุดมาเอง ไม่ เกือบแล้วเพื่อน แน่นายชุบจากไหนนะ ถ้าทุกคนรู้ว่ามันหิวเลือดตรงไหนก็บอกด้วยนะ ผมยังไม่เป็น โอ้ ไม่ ทำไมผมตายตลอด ผมไม่เคยได้ฆ่าใครเลยอะ เพราะว่าผมทำแบบนี้ดีกว่า ตายแน่ ไม่นะ แกทำอะไรลงไป โอ้โห ตายหมดเลย อยู่มานานเท่าไหร่นะ เต้เตียว ฉันไม่ยอมหรอก จะฆ่าให้ได้ โอ้ ลอยได้ไงนั่น ผมก็เคยเจออะไรแบบนี้นะ ลอยฟ้า ชักดาบเยอะๆ ลอยฟ้า แต่ไม่ใช่แบบนี้นะ เดี๋ยวตายแน่ โอ้ไม่นะ แกฆ่าเพื่อนฉัน แกต้องตาย ยิงไม่โดนสักนัด แกบังอาจฆ่าเพื่อนฉัน เออ ไม่ ผมไม่เคยฆ่าใครได้เลยอะ ผมคอยจะโชคร้าย หรือว่าไอ้ถ้ามันตัวแดงๆแปลว่ามันไม่ได้อยู่ฝั่งพวกเรา แต่ฝั่งพวกเราเป็นสีแดงนะ แต่ชื่อมันเป็นสีฟ้า แกต้องตาย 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 ไม่มีวันรอด ไม่มีทาง เฮ้ย ย่า วาร์ปมาจากไหนเนี่ย ผมยิงไม่โดนเลย เอางี้ งั้นถ้าผมบอกว่าเล่นเกม Five Nights at Funkin' ด้วย นั้นคลิปนี้ต้องมีเกม Five Nights at Funkin' ไม่ใช่ Five Nights at Funkin' โอ้ เพื่อน เพื่อน ตายไหม ตายไหม ยิงเลย อ้าว ยิงแรงชะมัด ผมไม่ใช้คุณหรอก ผมใช้นี้ขุด ใช้นี้ขุดดีกว่า ได้เงินเลย เอาไปแล้ว ทิ้งกันแล้ว คิดอะไรสักอย่าง ที่ผมพูดเมื่อกี้ ผมอาจจะตั้งชื่อคลิปก็ได้ เพราะคลิปเนี้ยผมไม่รู้จะตั้งยังไงดี โอ้ ยังไง สะพานทอด เกาะกลางมีสะพานทอด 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 เซิร์ฟอยู่จนโตไม่เที่ยวขอก็ไม่มี โอ้โห จะตีไปไหนนะ ผมเกลียดมันแล้วอะ อะไรเนี่ย มันทำอะไรได้ อ๋อ ตังค์แล้วก็ดาวดิ อ๋อ ไม่มีแล้ว ผมว่าอัพดีกว่านะ อัพบ้าง ผมเคยเล่นแล้ว อันไปเล่นแบบ Five Nights at Funkin' กันดีกว่า ไปกันเลยครับ โอเค มากันแล้ว มานานจัง อยากใช้โฟนแล้วอะ <laughs> ผมยังไม่อยากใช้ ถ้าใช้ไปแล้วคลิปผมจะหายไหมเนี่ย เอ๊ะ แล้วช่องผมจะอยู่ต่อไหมเนี่ย มา ผมชอบตัวนี้ อี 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 เมื่อผมเล่นแบบนี้แหละ หาเพื่อน โอ้ นี่ไง ตายแน่ แอปเปิลคอไปเลย แอปเปิลคอ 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 Three, two, one, go! โอ้ มันสายไปแล้วเพื่อน โอ้ อุดทัน ฉันไม่เคยเห็นคนกดไลค์แบบนี้ทันเลย ส่วนนายก็เป็นผีไมน์คราฟต์ ใช่ไหม เพราะนายตัวเหลี่ยม กดสองอันเลย โอ้ ไม่นะ กดไม่ทันเลยผมเนี่ย โอ้ไม่ ใครจะไปยอมแพ้ล่ะ อ้าว กลางเลย แต่ฉันเยอะกว่านายนะเพื่อนตอนเนี้ย โชคดีที่มันมีรัวๆเลยรอดไป เยอะกว่ามัน โอ้ กดมาพูด เสียงกับผมนี่แหละ ตบ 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 เอา แบมบิมาตอนไหนเนี่ย